สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในไทยทุกคนเลยที่เป็น เอฟ ซี ของจ๋านะคะ ที่มาดูคลิปของจ๋าหรือช่องของจ๋านั่นเอง ก็วันนี้มีแนวทางจะเป็นขอจัดเป็นเลขสามตัวนะคะ ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าเลขสองตัวน่ะให้มาบ่อยแล้วขอเป็นชุดสามตัวบ้าง แต่ว่าถ้าผิดถูกยังไงก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่จ๋าก็แค่เอามาลองจับดูนะคะ เผื่อว่าเอาไว้เป็นแนวทางถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดเนาะ บางทีอาจจะไม่ถูกเลขท้ายสามตัวนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องลองลุ้นหรือว่าหลายๆรางวัลเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูนะคะแนวทางเลขสามตัวนะคะ ที่จ๋าจัดให้จะมีแนวทางจากไหนนะคะ เอารวมรวมรวมกันมาหมด แล้วค่ะเนี้ยจ๋าจะจับออกมา มันทั้งหมดจะมีอยู่ห้าชุดนะคะที่น่าลุ้นแล้วค่ะเนี่ยห้าชุดนี้นะคะ ถ้าโดนใจเพื่อนๆชุดไหนก็เอาไปลุ้นกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ว่ามันมีเลขไหนบ้าง แล้วก็มีที่มาไหนเจ้าไหนเนาะ เดี๋ยวจ๋าจะสรุปให้นะคะ ว่ามีตัวเลขไหนบ้างกัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดแรกนะคะสำหรับของมรกตเนาะ อันนี้นะคะถ้าชุดเล็กนะวัดใจกันที่สองเจ็ดตามที่จะให้ดูข้อมูลนะคะ แต่ถ้าถ้าชุดสามตัวเนาะจะเป็นสองสองเจ็ดกับสองห้าเจ็ดนะ ซึ่งถ้าตรงๆก็ดูที่ปากกาแดงนะคะ เน้นๆที่สองเจ็ดกับห้าเจ็ด แล้วคราวนี้นะคะ ซุ้มพญาหารนะคะก็ ของมรกตเช่นกันนะคะ ให้มาสองศูนย์สี่สองตัวก็ตัดออกมานะคะ ก็เป็นศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ อันนี้สรุปนะคะจะเป็นเลขชุดบนงวดวันที่หนึ่งกันยานี้นะคะ อ่ะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ อ่าจะเป็นส่วนมากนะจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหามนะคะหกหกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดหกเนาะสองตัวหกหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกนะ ดูที่วงกลมนะคะ ถ้าเน้นก็เน้นเลยนะคะ ล่างสามแปดกับสามสี่นะคะ ต่อมาอ่ะชุดนี้นะคะชุดเดียวเลยชุดสามตัวหกสี่หนึ่งนะคะ ล่างแปดสองสองแปดแต่ถ้าชุดบนนะคะหกสี่หนึ่งก็อย่าลืมตัดที่สี่หนึ่งหกสี่แล้วก็หกหนึ่งด้วยละกันนะคะ อ่ะต่อมา ถ้านะคะเจ็ดยังได้ไปต่องวดนี้นะคะ อัดเลยเต็มกำลังนะคะที่เจ็ดสองแปด อ่ะแล้วเจ็ดสองแปดนี้จะอั้นหรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นเนาะเพราะว่าอั้นยาวนานมาหลายปีเลย ปีที่แล้วก็ทั้งปีนะ ปีนี้อีกเนาะอ่ะปลดหนี้มหาคุณนะคะปลดหนี้มหาคุณนี้นะคะ ชุดสามตัวเก้าสามสี่นะคะสองตัวเน้นที่แปดเจ็ดอ่ะถ้าชุดสามตัวก็อย่าลืมตัดชุดสองตัวด้วยนะเก้าสามสามสี่แล้วก็เก้าสี่ เพจเลขประมูลกองฉลากนะคะ ตัวเลขกลุ่มนี้จะเป็นเลขตรงจากกองฉลากที่ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อย โอ้จริงหรือเปล่าจะไม่รู้นะ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดเก้านะ ของแอนนันนะคะอ่าหลายท่านถามมานะแอนนันนะคะอันนี้จะเป็นชุดเต็มทั้งหมดเลยชุดเน้นนะแล้วก็ชุดรองก็ค่อนข้างนะคะที่จะเยอะแต่งวดที่แล้วเข้าชุดสามตัวตรงๆนะ เก้าเจ็ดสาม เก้าแปดสามนะคะศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์แปดสาม เก้าสี่สาม เก้าห้าสาม ศูนย์สี่สามแล้วก็ศูนย์ห้าสามอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะชุดเน้นนะคะชุดรองก็ดูที่ แนวทางเลยแต่นะคะอันนี้เต็งโต๊ดเนาะจะมีแปดชุดที่เน้นมาให้ดูปากกาแดงนะคะ แนวทางมานะคะเก้าเจ็ดสามนะเน้นแล้วก็ศูนย์เจ็ดสาม เก้าแปดสามนะคะแล้วก็ศูนย์แปดสามเช่นกันนะคะถ้าชุดสองตัวเนาะเจ็ดสามกับแปดสามนะคะที่เน้น อาตมานะคะสำหรับใครที่ตามของเจนุกเนาะ อ่าแปดหนึ่งสามเนี้ยจะหกกลับนะคะรัฐบาลเนาะชุดสองตัวจะมีสี่เจ็ด สี่หกแล้วก็หกสาม สองหกนะคะจะเป็นแนวทางลอตเตอรี่เนาะถ้าหกกลับก็อย่าลืมชุดสองตัวติดไว้ด้วยละกัน อาตมานะคะหวยไทยเน้นๆหรือจะเข้าป่านะคะก็งวดที่ผ่านมานะเข้าเจ็ดห้าศูนย์นะคะตรงๆเลยนะคะสองตัวก็ห้าศูนย์ งวดนี้นะคะเน้นๆหรือจะเข้าป่าอีกก็ลองลุ้นดูนะคะเก้าแปดสาม ชุดสองตัวนะคะแปดสาม เก้าสามแล้วก็เก้าแปดนะแต่ว่า เก้าแปดนี้น่าจะ อ่ะหาซื้อยากอยู่นะคะเก้าแปดเนาะแต่ถ้าชุดสามตัวยังคงซื้อได้ปกตินะคะ อ่ะลือลั่นสนั่นเมืองถ้านางฝันแม่นก็ตามนี้เลยนะคะลือลั่นส่วนมากจะให้ชุดสองตัวเนาะคำนวณนะคะแต่ว่าอันนี้นะจะเป็นอ่าเลขฝันนะคะบนแปดเจ็ดสามนะคะล่างหกห้า ต่อมาของแอดแพนแพนนะคะแอดแพนแพนนะคะจัดชุดสามตัวเนาะสี่เก้าหก เก้าสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่งนะหกกับเก้าตัวเดียวกันให้ระวังไว้ด้วยนะคะสองตัวนะคะจะเป็นสี่หนึ่ง สี่หกแล้วก็สี่เก้านะคะอันนี้สามชุดของชุดสองตัว ต่อมานะคะไม่ประสงค์ออกนามงวดที่ผ่านมานะจัดที่ห้าศูนย์นะคะเป็นชุดบนนะวิ่งห้าก็เต็มๆเลยแล้วก็ห้าศูนย์เต็มๆนะงวดนี้นะคะจัดให้มาแล้วเพื่อนๆก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกัน ต่อมาอ่ะอันนี้นะคะปู่อยู่อำเภอภูแก้วนะคะอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะงวดที่แล้วให้ศูนย์ห้านะงวดนี้หนึ่งสี่เก้านะคะสามตัวเนาะหนึ่งสี่เก้าเน้นๆเลยเก้าสี่สี่เก้านะคะ อ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับอ่าเลขน้องต้นนะคะ อ่ะงวดนี้ถ้าชุดสามตัวนะหนึ่งแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหกแล้วก็เก้าเจ็ดสองนะอันเนี้ยจะเป็นชุดสามตัวที่ให้มานะคะส่วนตัวเน้นจะเน้นที่เจ็ดแปดนะคะวิ่งเจ็ดเนาะแล้วคราวนี้ชุดของกุยเสาะกาวชุดกุยเสาะกาวนะชุดสามตัวนะคะจะเน้นที่สี่สองหนึ่งแล้วก็สี่ สี่เจ็ดสอง อันนี้นะคะจะเน้นแค่สองชุดนี้นะสามตัว ถ้าทั้งหมดเลยนะคะแนวทางทั้งหมดเลยชุดสามตัวก็ค่อนข้างที่จะเยอะ อ่ะต่อมานะไม่ลองก็ไม่รู้นะคะจะเน้นงวดนี้จะเน้นที่แปดเก้าใช่ไหมชุดสองตัวนะคะบนห้าหกสี่ สองตัวหกสี่นะคะอันนี้นะคะดูดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าเพิ่งซื้อนะ กลัวนะคะน่ากลัวอยู่ อ่ะต่อมาเลขชุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดห้าศูนย์ตรงๆเลยนะคะ อ่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะสิบสองชุดนะคะแต่ว่าเข้าถ้าเข้าตรงๆอ่ะก็ได้โชคนะค่อนข้างที่จะคุ้มนะแล้วคราวนี้งวดนี้นะคะให้มาเหมือนเดิมสิบสองชุดนะคะแต่ให้อ่าระวังตัวกันนะคะนั่นก็คือศูนย์ห้าเก้านะคะอ่าอันนี้ให้ระวังไว้เลยศูนย์ห้าเก้าเนาะ แนวทางนะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าตัวนี้ก็หกสี่แปดนะคะกับหกสี่เก้า เดี๋ยวไปดูจ๋าสรุปนะคะว่าชุดสามตัวชนชุดไหนแล้วก็ชุดไหนน่าลุ้นกันนะคะ อ่ะหลังจากที่ดูแนวทางไปแล้วนะคะทั้งหมดเลยนะคะแนวทางที่จ๋าจัดให้อ่ะมันก็จะเป็นข้อมูลที่เอ่อเขาเน้นให้มาเป็นชุดสามตัวนะคะคือหลายท่านอ่ะจ๋าก็เข้าใจเนาะว่าก็อยากถูกหวยสามตัวแหละแต่ตัวจ๋าเองก็ยังถูกอยากถูกเนาะแล้วคราวนี้นะคะในวันนี้ที่จ๋าจับออกมาทั้งหมดได้ก็จะมีของแอดนันนะคะซะเป็นหลักเป็นหลักหลักเลยเออเอาเอาของแอดนันเป็นหลักเลยแล้วก็จะเป็นอ่าเลขปนนี่นะคะวัดใจเลยแล้วก็เลขน้องต้นซึ่งถ้าถามว่าจัดจัดออกมาเนี้ยนะคะมันจะเข้าไหมอันนี้จ๋าก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะซึ่งชุดแรกนะคะที่จับออกมาแล้วอ่าบอกว่าเน้นได้ก็เน้นเลยนะคะ จะเป็นชุดนี้นะคะเก้าสามแปดเนี้ยนะคะจะเป็นชุดที่เขาบอกว่าเน้นได้เน้นเลยนะคะเอาเอาแค่ชุดเดียวก่อนนะคะ อ่ะอันนี้เน้นได้เน้นเลยนะคะชุดเดียวแล้วคราวนี้ถ้าถ้าที่จ๋าบอกไว้ว่าทั้งหมดห้าชุดอะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะอันนี้นะคะ เก้าแปดสามนะคะกับหกแปดสามเนี่ยที่จ๋าทำลูกศรเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันแล้วคราวนี้ถ้าเพื่อนๆนะจะตัดออกตัวหน้าก็ได้นะคะจัดชุดสองตัวท้ายก็ได้นะคะอันเนี้ยอันนี้จะเป็นชุดที่บอกว่าอันเนี้ยเน้นนะคะแต่ว่ากลัวว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะถ้าออกหกหรือออกเก้า ก็มันน่าเสียดายนะคะอ่าชุดต่อมานะคะเก้าสามสี่ เก้าสามสี่นี้ก็อืมน่าลุ้นนะคะถ้าตัดชุดสองตัวก็น่าลุ้นด้วยนะคะสามสี่อ่ะ อีกชุดนะคะที่ก็ค่อนข้างที่จะชอบนะคะเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองเนี้ยนะคะถ้าตัดชุดสองตัวมันจะเป็นเจ็ดสองใช่ไหมแล้วเจ็ดสองเนี่ย หลายหลายชุดเลยนะคะหลายสำนักเขาจะให้มาชุดสองตัวที่ว่าจะเน้นสองเจ็ดนะคะซะส่วนใหญ่นะคะเขาจะเน้นสองเจ็ดส่วนใหญ่ซึ่งถ้าวัดใจอ่ะถ้าวัดใจตามจริงเลยอ่ะเขาก็จะเน้นสองเจ็ดใช่ไหมคะแล้วคราวนี้มีมีมีเขาเขาบอกเอามามาไว้ <laughs> เขาบอกไว้นะคะเขาบอกมาว่าถ้างวดนี้นะคะ เจ็ดมานะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อได้กันหรือเปล่านะคะ จะให้ดูนะถ้าสมมุติว่างวดนี้เจ็ดมานะคะถ้าชุดสามตัวนะให้ลุ้นนะคะเจ็ดสองแปดนะอันนี้คือคือถ้าเป็นชุดสามตัวเนี่ยเขาจะให้เน้นชุดนี้นะแต่ถ้าชุดสองตัวเขาจะให้เน้นที่สองเจ็ดนะคะแปดเจ็ด แปดเจ็ดเนี่ยก็ หลายหลายสำนักอ่ะเขาไม่ค่อยให้มาแต่สองเจ็ดอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแล้วก็จะเป็นตัวเน้นด้วยยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากไว้เอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะถ้าใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงทุกคนเลยสวัสดีค่ะ